บทที่สิบห้า ปี่แป้ฮวบซือ ไม่มีแสงอาทิตย์หิมะน้ำแข็งเยียบเย็นเพียงชั่วคืนเดียว อากาศก็เปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้ นับเป็นที่ยากยิ่งที่จะเชื่อถือได้ แต่ความจริงก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้าแล้ว ขณะที่เอี้ยเทียนจูงม้าพ่วงผีสองตัวตระเตรียมออกจากพรรคมังกรอัคคีซิมอูก็ถ่ายทอดคำสั่งของเซียวจับสาออกไป คนของพรรคมังกรอัคคีเริ่มวุ่นวายขึ้นมาสีหน้าทุกผู้คนล้วนปรากฏแววเคลือบแคลงสงสัย โอสีแม้เป็นผู้ยิ่งใหญ่บนท้องทะเลแต่ยังไม่คู่ควรให้พรรคมังกรอัคคีเขม็งตึงเครียดปานนี้ ผู้ที่ค่อนข้างชาญฉลาดล้วนฉุกคิดว่าเรื่องราวไม่รวบรัดปานนี้ ขณะที่ทั้งหมดเห็นเอี้ยเทียนรีบรุดเดินทาง โดยไม่ทำหน้าที่ถือดาบให้เสียวจับสาอีกก็ยิ่งแน่ใจกว่าเดิมที่แท้เกิดเรื่องใดหรือโอเสียระดมผู้ช่วยอันร้ายกาจใดคิดรุกรานพรรคมังกรอัคคีจริงๆหรือมาดว่าเคลือบแคลงสงสัยแต่ไม่มีผู้ใดกล้าสอบถามเอี้ยเทียนเพียงทำงานอย่างขันแข็งกว่าเดิมทั้งหมดแม้ผ่านวันเวลาอย่างสุขสงบมานานแต่ยังไม่ทอดทิ้งวิชาฝีมือความจงรักภักดีที่มีต่อพรรคมังกรอัคคีก็ไม่ได้เสื่อมถอยลดลงพรรคมังกรอัคคีไม่ยินยอมให้ลบหลู่เด็ดขาดดังนั้นทั้งหมดพกพาจิตใจอันระอุอุ่นทำหน้าที่ป้องกันภัยของแต่ละคนต่อไป ยังไม่ทันออกจากประตูใหญ่เยี่ยเทียนก็พลิกกายขึ้นบนหลังม้าซิมอูเดินเข้ามา เห็นเยี่ยเทียนขี่ม้าตัวหนึ่งจูงม้าอีกตัวหนึ่งจึงถามว่าเล่ายี่คิดไปที่ใดหรือแปรหุนชิมชู่ห้วงลึกเมฆขาวชิมอูรู้สึกเหนือความคาดหมายกล่าวว่าไปยังห้วงลึกเมฆขาวเพื่อสหาปีแป้ใต้หวบท่านธรรมาจารย์ปีแป้หรือเยี่ยเทียนโผกศีรษะซิมอูฝืนยิ้มกล่าวว่าดูท่าตัวกอก็เคลือบแคลงสงสัยว่าทั้งสามเป็นสิ่งนั้นอยู่บ้างแล้ว เยี่ยเทียนทอดถอนใจกล่าวว่า ไม่เคลือบแคลงสงสัยก็แปลกไปแล้ว ซิมอูสันศีรษะกล่าวว่าเราไม่เชื่อแต่แรกว่ามีคนสามารถหนีรอดจากการกลุ่มจู่โจมของพวกเราทั้งสามได้เมื่อกล่าวถึงคำคน มันเน้นเสียงเป็นพิเศษดูท่าซิมอูปักใจเชื่อว่าทั้งสามเป็นสิ่งนั้นแน่แล้ว เยียเทียนเพ่งตาไปที่ห่างไกลกล่าวว่าหวังว่ากวงจู้ แห่งแปะหุนก้วงคงไม่สร้างความผิดหวังแก่ตัวกอ ซิมอูกล่าวว่าดูจากเปลือกนอก ใต้หวบสือท่านนั้น สมควรมีคุณลักษณะพิเศษอยู่บ้าง กวงจู้ไม่คลายเป็นนักต้มที่อาศัยผู้เทพเป็นเครื่องมือหาเลี้ยงชีพจริงๆไม่คลายจริงๆเล่ายี่ท่านรีบไปรีบกลับอย่าได้เสียเวลาโดยใช่เหตุ เยเทียนโผกศีรษะกระตุ้นม้าควบขับออกไป ซิมอูใช้สายตาส่งเอี้ยเทียนจากไปไกลพึมพำว่าปีแป้ใต้หวบบำเพ็ญภาวนาเป็นเวลาหลายสิบปีครั้งนี้สมควรแสดงฝีมือสักคราแล้ว ปีแป้ใต้หวบสื่อแห่งเรือนเมฆขาวที่ห้วงลึกเมฆขาว ที่แท้เป็นบุคคลเช่นไร เรือนเมฆขาวอยู่ห้วงลึกเมฆขาวจริงๆนั่นเป็นบ้านเรือนสะอาดหลังหนึ่งตัวเรือนไม่สูงนัก แต่สลับซับซ้อนไม่ทราบมีกี่ช่วงตึกกันแน่ ละแวกบ้านเรือนปลูกต้นสนโบราณหลายต้น ต้นที่ใหญ่ที่สุด แทบปกคลุมกระเบื้องหลังคาบ้านเรือนไปครึ่งหนึ่ง ตัวเรือนที่สร้างความประหลาดใจแก่ผู้คนคือ แบบบ้านไม่ได้ปลูกสร้างตามหลักการก่อสร้างในปัจจุบันโครงสร้างนี้เพียงเห็นได้จากในภาพวาดโบราณภายใต้ต้นสนโบราณขับเน้นยิ่งเต็มไปด้วย อินอายโบราณกาล ถัดจากต้นสนโบราณเป็นน้ำตกขนาดใหญ่สายหนึ่งสาดเทลงจากหน้าผาสูงพันวา ระหว่างทางหักเหครั้งแล้วครั้งเล่า รวมทั้งสิ้นเก้าชั้น ธารน้ำตกคล้ายรุ้งฟ้าและคล้ายมังกรมู่สมุทรงามตระการตายิ่ง ธารน้ำตกทะลักดังคลื่นครั่นกระแทกกระทันลงสู่บึงใหญ่แห่งหนึ่ง ก็เกิดเป็นละอองน้ำอบอวล ลมโชยพัดผ่านละอองน้ำคล้ายเมฆหมอกคลี่คลุมสู่เรือนเมฆขาว มาดว่าไม่มีเมฆขาว เรือนเมฆขาวก็คล้ายอยู่ในปุยเมฆ รอบบึงน้ำเรียงรายด้วยหินใหญ่จำนวนมากมายสุดขนานับ ก้อนหินขาวสะอาดดุจปุยเมฆ เพิ่งเป็นอรุณราง ทุกประการดูเลื่อนลอยกระไรปานนั้นยามนั้นบังเกิดเสียงปีแป้สดใสดังขึ้นกังวานสู่ปุยเมฆฟ้าใสครั้งแล้วครั้งเล่าที่ดีดปีแป้เป็นชายชราผมเผ้าหนวดเคราล้วนขาวโพลงผู้หนึ่งนั่งอยู่บนหินใหญ่ริมบึงน้ำก้อนหนึ่งเสียงน้ำตกแม้ครืนคลั่นสถานขวัญ แต่ไม่อาจกลบเสียงปีแป้ลงได้ ชายชรากรีดนิ้วอย่างคล่องแคล่วท่าทีปลอดโปร่งคล้ายไม่ได้ใช้กำลัง กลับบังเกิดเสียงปีแป้ดังกังวานปานนี้ ท่านดูไปอายุมากแล้วแต่ก็คล้ายไม่มากมาดว่านั่งอยู่ที่นั้นแต่ก็คล้ายกับจะมาลายเป็นควันเบาบางลอยขึ้นสู่เมฆขาว ลมโชยผมเผ้าหนวดเคราของท่านผลัดผิว และโชยเสื้อขาวของท่านปลิวไสว นับว่าไม่ได้หอบเอาร่างของท่านลอยขึ้นมาบุคคลเช่นนี้คล้ายไม่ดำรงคงอยู่ก็ปาน แต่บุคคลจำนวนมากล้วนรับรู้ถึงการคงอยู่ของท่านไม่มีผู้ใดทราบชื่อแท้ของท่านกระทั่งเสียวจับสาก็เรียกหาท่านเป็นปีแป้ไต้หวบเสือเช่นเดียวกับผู้อื่นมีบ้างบอกว่าเนื่องเพราะท่านจัดเจนในการดีดปีแป้ นิยมดีดปีแป้ และมีบ้างบอกว่าท่านแปลงร่างมาจากปีแป้ ที่แท้ใช่หรือไม่เชื่อว่ามีแต่ท่านเองจึงทราบได้ไต้หวบเสือน้อยครั้งจะออกจากนิวาสถานโดยเฉพาะในหลายปีมานี้ท่านคบหาสหายไม่มากนัก เสียวจับสาเป็นหนึ่งในจำนวนนั้นกับเสียวจับสาไต้หวบเสือคล้ายบังเกิดความปรารถนาดีเป็นพิเศษ มีอยู่หลายคราไม่ไปหาเสียวจับสาเอง ไต้หวบเสือมักถกปรัชญากับเสียวจับสา ถกเหตุผลที่คล้ายใช่คล้ายไม่ใช่คล้ายไม่ใช่คล้ายใช่ด้วยเสียวจับสาเข้าใจหรือไม่ท่านกลับไม่นำพาทุกครั้งคราเสียวจับสาจะต้อนรับขับสู้ไต้หวบเสือด้วยมารยาทอันดี แต่เมื่อสนทนาถึงกลางคันก็เปลี่ยนเป็นไร้มารยาทขึ้นมาไต้หวบเสือล้วนไม่นำพา ไม่มีผู้ใดเห็นท่านมีโทสะมาก่อน ไต้ฮวบเสือไม่ได้ครองจีวร แต่คล้องลูกประคำพวงหนึ่งลูกประคำไม่ทราบทำจากวัสดุใดสะท้อนประกายแวววับบนศีรษะไต้ฮวบเสือก็ไม่มีรอยทูบจี้ผมเผ้าขาวโพลงสยายบนหัวไหล่ ในมือประคองปีแป้ไม้แก่นจันตัวนั้นเพียงแต่ไม่ดีดอยู่เสมอ หวังว่าท่านดีดต่อผู้รู้ใจเท่านั้น ดังนั้นคนจำนวนมากล้วนประหลาดใจที่ท่านกลับติดต่อเซียวจับซา เนื่องเพราะไม่ว่าดูอย่างไร เซียวจับซาไม่คล้ายเป็นผู้ศึกษาดนตรีการแต่อย่างไร ไต้ฮวบเสือรู้จักกับเซียวจับซาโดยการแนะนำของชอคิงโฮ ชอคิงโฮเป็นสุดคนสุดท้ายของไต้ฮวบเสือ ดังนั้นสามารถดีดปีแป้เพียงแต่ชอคิงโฮนิยมดีดพินมากกว่า ชอคิงโฮชไนกราบไต้ฮวบเสือเป็นอาจารย์ กลับเป็นตำนานเรื่องราวที่แปลกประหลาดประการหนึ่งไต้ฮวบเสือนับเป็นบรรพชิตอย่างแท้จริง มาดว่าไม่ได้บวชเป็นหลวงจีนหรือจำศีลในวัดวาแต่ก็ศึกษาค้นคว้าหลักธรรมอย่างลึกซึ้งแตกฉาน บุคคลเช่นนี้นับเป็นคนที่ทั้งประหลาดทั้งน่าสนใจผู้หนึ่งโดยไม่ต้องสงสัย สนภูเขายามอรุณหนาวเย็นเป็นพิเศษเสื้อผ้าของไต้ฮวบเสือเบาบางกระไรปานนั้น แต่ท่านไม่นำพาแม้แต่น้อย ลมภูเขาโชยพัดผ่าน บังเกิดเสียงคลื่นสนกรูเกลียว ใบสนโปรยปลิวลงมาตามลม ทั่วทั้งภูเขาแม้ปราศจากต้นปังแม้สักต้นเดียวแต่ใบสนกำนี้แฝงกลิ่นอายเฉียวเทียนอย่างรุนแรงไต้ฮวบเสือกรีดนิ้วลง เสียงปีแป้ผ่อนช้าลงแต่ลอยล่องไปไกลกว่าเดิมธารน้ำตกยังไหลลังไม่ขาดสายเต็มไปด้วยชีวิตชีวาหยดน้ำที่กระเซ็นซ่านปลิวปรายไปตามลมแต่เมื่อหอบถึงข้างกายไต้ฮวบเสือคล้ายปะทะกำแพงไร้สภาพชั้นหนึ่งกลับไม่สามารถตกลงไป ร่วงหลับลงอย่างด้านข้างไต้ฮวบเสือหลุบตาลง คล้ายจมอยู่ในคลื่นเสียงปีแป้ยามนั้นเอี้ยเทียนเดินทางมาถึงแล้ว เอี้ยเทียนผ่อนฝีเท้าอย่างแผ่วเบา คล้ายกลิ่งเกรงรบกวนไต้ฮวบเสือ หยุดยั้งในที่ซึ่งห่างจากไต้ฮวบเสือสามวาไต้ฮวบเสือก็คล้ายไม่รู้สึกตัวดีดบรรเลงต่อไปละอองน้ำปลิวกระจายไม่หยุดยั้งโปรยปลิวต้องร่างเอียเทียน ในที่สุดเสื้อผ้ามันเกาะเต็มไปด้วยหยดน้ำบนหนวดเคราก็เกาะไว้ด้วยหยดน้ำแวววับเยี่ยเทียนไม่ได้เคลื่อนไหว เพียงยืนหยัดกับที่เงี่ยหูสดับฟังเสียงปีแป้หยุดยั้งลงบทเพลงยังไม่สุดสิ้นแต่หวบเสือถอนใจเบาๆเหลียวหน้าไปยังเอียเทียน เอียเทียนกล่าวว่าบทเพลงยังไม่สุดสิ้นไต้หวบเสือไฉนไม่ดีต่อไปหรือไต้หวบเสือยิ้มพลางกล่าวว่านี่ย่อมเนื่องเพราะเจ้ามาแล้ว เอียเทียนประสานมือคารวะกล่าวว่า รบกวนอารมณ์สุนทรีของไต้หวบเสือขออภัยยิ่ง ไต้หวบเสือสำรวจมองเอียเทียนแวบหนึ่งกล่าวว่า เสี่ยวปังจู้สบายดีหรือ ไม่สบายไต้หวบเสือทอดถอนใจกล่าวว่า คนที่กุมอำนาจมากเกินไป ความจริงไม่ใช่เรื่องดี เจตนาของฟ้าเป็นเช่นนี้ นับเป็นเรื่องอับจนปัญญาไต้หวบเสือเกรงว่าเข้าใจผิดแล้ว ตัวกอแม้กุมอำนาจระหว่างนี้ยังไม่มีผู้ใดคิดแต่ต้องตัวกอ ไต้หวบเสือเพียงแย้มยิ้ม เยียเทียนกล่าวสืบต่ออำนาจความยิ่งใหญ่ แม้สามารถสร้างความหวั่นไหวแก่ผู้คนจำนวนมาก แต่บุคคลที่มีบุคลิกภาพเช่นเสี่ยวตัวกอก็มีไม่มากนัก ไม่มากจริงหรือ หากปราศจากบุคลิกภาพของการปกครองจอมยุทธทั่วแผ่นดิน ต่อให้ล้มล้างพรรคมังกรอัคคีก็ไม่มีประโยชน์ ดูท่าใช่จริงๆเยียเทียนเสกกายมาหนึ่งก้าว คิดกล่าวว่ากระไรใต้หวบเสือ พันชี้มือไปยังขวดหยกบนก้อนหินใบหนึ่งกล่าวว่า ในขวดหยกใบนั้นมีน้ำเยียเทียนกล่าวว่าใต้หวบเสือ ดีดปีแป้เป็นเวลานาน สมควรดื่มน้ำแก้กระหายแล้ว เราจะไปนำน้ำมาให้กับใต้หวบเสือเจ้ากล่าวมีความหมายนักนำน้ำมา เยี่ยเทียนงงงันบูบยังคงเดินไป ขณะจะหยิบฉวยใต้หวบเสือพลันกล่าวช้าก่อน ใต้หวบเสือยังมีคำสั่งใดหรือน้ำเป็นสิ่งของขวดเป็นสภาพเจ้าสามารถหยิบฉวยสิ่งของให้กับเราโดยไม่แต่ต้องสภาพหรือไม่เยี่ยเทียนปากอ้าค้างกล่าวว่าไม่แต่ต้องขวดใบนี้ไหนเลยแต่ต้องน้ำในขวดได้ ไต้หวบเสือยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าขวดคือสภาพน้ำไม่ใช่เป็นสภาพด้วยหรือ เยี่ยเทียนฝืนยิ้มกล่าวว่าไต้หวบเสือ ถกหลักปรัชญาอีกแล้วเจ้าความจริงภูมิปฏิภาณฉลาดเฉลียวน่าเสียดายที่ไม่มีวาสนาทางธรรมไม่ฉะนั้นเล่าหูกลับคิดรับเจ้าเป็นศิษย์กุศลเจตนาของไต้หวบเสือผู้แช่เอี้ยได้แต่ขอรับด้วยใจ ไต้หวบเสือยิ้มพลางกล่าวว่าการมาของเจ้าครั้งนี้นับเป็นความคิดของเสี่ยวปังจู้นับแต่รู้จักมานี่เป็นครั้งแรกที่เสี่ยวจับซาสอหาเราผู้เฒ่า หากแม้นคาดเดาไม่ผิดเกรงว่าเกิดเรื่องอันใด และเป็นเรื่องที่เสี่ยวจับซาไม่สามารถคลี่คลายได้เยียเทียนย้อนถามว่าไต้หวบซือเห็นว่า อันใดเป็นเรื่องที่ปังจู้พวกเราไม่สามารถคลี่คลายได้หรือหากเป็นปัญหายุ่งยากทั่วไปด้วยกำลังคนและกำลังทรัพย์ของเสี่ยวจับซาในปัจจุบันต้องไม่เป็นอุปสรรคต่อมัน มีแต่สิ่งอันลี้ลับเช่นภูตพรายจึงบันดาลให้มันคิดเสาะหาเล่าโหเยียเทียนทอดถอนใจกล่าวว่ามิผิด ไต้หวบเสือพลอยทอดถอนใจบ้างกล่าวว่า หากเสี่ยวจับสาเข้าใจว่าเล่าโหสามารถทายทักเหตุการณ์ล่วงหน้า แตกฉานทุกศาสตร์ที่ลี้ลับเกรงว่าผิดแล้ว เยียเทียนงงอันวูบจึงกล่าว ไต้หวบเสือไม่ใช่สามารถใช้สอยเทพเจ้า ขับไล่ปีศาจหรอกหรือ นี่เป็นคำกล่าวของผู้อื่นเล่าโหนอกจากฝึกวิชาฝีมือป้องกันตัวและหัดดีดปีแป้มีแต่คุณธรรมอันองอาจเท่านั้น ไม่ว่าอย่างไรขอเชิญไต้หวบเสือรุดไปสักครา นี่ที่แท้เป็นเรื่องราวใดลองบอกมาฟังดู ในที่สุดเอี้ยเทียนบอกออกมา ไต้หวบเสือรับฟังจนหน้าแปลเปลี่ยนไปจวบจนเอี้ยเทียนกล่าวจบ ท่านคล้ายถูกสูบโลหิตทั่วร่างไปจนหมดสิ้น สีหน้าแปลเปลี่ยนเป็นซีดขาวราวกระดาษ ไต้หวบเสือเงียบงันชั่วขณะจึงกล่าว นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวจริงๆเยี่ยเทียนใจหายว่ารีบถามว่า ไม่ทราบไต้หวบเสือมีวิธีการอันใดหรือ เรายังคงรุดไปสักคราดูว่าเรื่องราวเกิดการเปลี่ยนแปลงใดหรือไม่ ปังจู้ก็มีเจตนาเช่นนี้ ไต้หวบเสือกล่าวอย่างครุ่นคิด อันเฮียเป็นเด็กอันประเสริฐหากได้รับความกระทบกระเทือนอันใด ทุกผู้คนต้องลำบากใจอย่างยิ่ง ท่านส่งกายขึ้นช้าๆเสื้อผ้าที่สวมใส่พลันสั่นพลิ้วขึ้นมา ยามนี้ไม่มีลมก่อนที่ท่านจะส่งกายขึ้นลมพอดีสงบลง เยี่ยเทียนชมดูจนใจหายวาบแต่หวบเสือมีกำลังภายในระดับนี้ นับเป็นที่เหนือความคาดหมายของมันอย่างใหญ่หลวง ลมโชยมาอีกคราเสื้อผ้าของไต้หวบเสือยิ่งพัดพลิ้วรุนแรงกว่าเดิม ขณะที่ไต้ฮวบซือเดินลงจากหินใหญ่ เสื้อผ้าที่สวมใส่ถึงกับเบ่งพองราวกระสอบอัดลมใบหนึ่ง ไต้ฮวบซือพลันพลิ้วลงจากก้อนหิน โดยปราศจากซุ้มเสียงผิดปกติคล้ายใบไม้แห้งใบหนึ่งปุยนุ่นปุยหนึ่งพอพลิ้วลงสู่พื้นไต้ฮวบซือพลันขมวดคิ้ว คล้ายมีที่ใดไม่สบายเฮียเทียนเห็นชะตารีบถามว่าไต้ฮวบซือเป็นไรแล้ว เล่าหูพลันรู้สึกจิตใจว้าวุ่น นี่เป็นอาการที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นเวลานานแล้ว ใช่เป็นผลสะท้อนจากเรื่องของปังจู้พวกเราหรือไม่ไต้ฮวบซือสั่นศีรษะกล่าวว่า พรรคมังกรอัคคีอยู่ห่างไกล เรื่องนี้จนบัดนี้เราเพิ่งทราบได้ อย่างนั้นเป็นเพราะเหตุใดหรือไต้ฮวบซือกล่าวว่าเราหาคาดเดาไม่ผิดที่นี้เกรงว่าจะเกิดเรื่องขึ้นแล้ว หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อหากเกิดขึ้นในตอนนี้ หรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นหรือเฮียเทียนยิ่งฟังยิ่งสงสัย ไต้ฮวบซือพลิ้มตาลงอย่างเชื่อมช้า พลันลืมขึ้นอีกคราเมื่อมาถึงควรสบายใจ เฮียเทียนกล่าวอย่างงุนงงเราไม่เข้าใจเมื่อถึงเวลาเข้าใจจะเข้าใจเพียงหวังพวกเราเข้าใจไม่สายเกินไป จากนั้นสาวเท้าไปเบื้องหน้า จบบทที่สิบห้า